ดึงข้างหลังดึง ขึ้นลำปืนขึ้นลำ ต่อไปครูให้ยิงมือที่ถนัดและไม่ถนัดมือซ้ายและมือขวามือซ้ายกำหนกไว้ เอาขาขวามาหน้าขึ้นก้าว มากับครูนี่ งอเข่าฝั่งเข่าขวาเล็กน้อยขาขวาซ้ายตึง เล็งปืนเล็งของตา เล็งของตา นะ ของปืนหน้า ครูบอกนัดที่หนึ่งยิงปั้งแล้วก็นิ้วชี้ออกนะครับนัดที่หนึ่งยิง สองยิง สามยิง สี่ยิง เอากลับมา พูดตามครู อันนี้ไม่เข้าไกลปืน
อันนี้ไม่เข้าไกลปืน
ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาด
ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาด
เอาขาหนีบเอาหนีบหนีบ เอาปืนวางไว้หนีบหนีบเพียงจะให้ปืนหล่นหนีบไปหนีบหนีบจะให้ปืนหล่นกางแขนออก หมุนมาทางนี้หมุนมา หมุนทางนี้หมุนมาทางนี้หมุนทางขวา หมุนมา เอา หมุนมา ปืนจะไม่ลั่นเด็ดขาดมาหมุนไปอีก หมุนมาอย่าจับให้บอกให้จับปืน อย่าให้หล่นหมุนมา หมุน หมุนหมุนมาทางนู้นสิหน้าเป้าสิหมุนมาเป้ามือขวากำโหนกไว้ นะมือซ้ายจับกำปืนนิ้วชี้จะเข้าไกลปืน ไว้โอเค กำไม่ได้กำไม่ได้โอเคครับเอาก้าวเท้าซ้ายมาข้างหน้าขึ้นก้าวงอเข่าซ้ายเล็กน้อยเหมือนเดิมขาขวาตึงงอไปอีก งอไปข้างหน้านะครับเอาครูบอกว่านัดที่หนึ่งยิง ออกสองยิง เล็งก่อนสามยิง หมุนไปหมุนไปเพื่อ สี่ยิง ห้ายิง ยิงอีกยิง เท้ากลับมา หัวปืนลงมามือขวาหยิบปืน ปลดซองกระสุน เคลียร์ปืน เคลียร์ปืนดึงมือซ้ายอยู่ไหนกำ มือซ้ายกำสิ เอาเก็บปืน โอเค เอาหันไปดูกล้อง หันไปดูร่วงกลับหลังหันไปหัวเราะดิฮ่าฮ่า
ฮ่าฮ่า
ตามกูได้นะจ๊ะ พูดดินะจ๊ะ
นะจ๊ะ